ล้มเลิกคว้าเคน แมนยูเตรียมยื่น สองจุดสอง พันล้าน หวังคว้ากองหน้าตัวโหดซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอ สองจุดสอง พันล้านบาท หวังคว้าตัว ราสมุส ฮอยลุนด์ กองหน้าอตาลันต้ามาร่วมทัพซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าเตรียมยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สองจุดสอง พันล้านบาท เพื่อคว้าตัว ราสมุส ฮอยลุนด์ กองหน้าตัวเก่งของอตาลันต้า ทีมดังในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมาร่วมทีม ก่อนหน้านี้ปีศาจแดง เพิ่งจะล้มเลิกแผนการคว้าตัวแฮร์รี่ เคน รองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ของไก่เดือยทอง เนื่องจากค่าตัวที่สเปอร์ตั้งสูงกว่าที่จะจ่ายไหว ทำให้พวกเขาต้องล่าดาวยิงรายใหม่เข้ามาเสริมทัพ สำหรับฮอยลุนด์นั้นถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร ซึ่งมากกว่าที่